อันนี้เขาเรียกสาบเสือนะครับ ก็จะมีทั่วไปครับในพื้นที่นี้ก็เยอะนะครับในไร่ผมก็เยอะนะครับตามขอบถนนตามข้างทางเป็นวัชพืชที่บางทีเราเหยียบย่ำนะครับ เขาจะมีสรรพคุณในส่วนตัวของเขานะครับมีสารที่มาทำลายจำพวกแมลงนะครับ สาบเสือสาบแร้งสาบกาครับรูดเอาตะไบติดยอดไปบ้างก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าในยอดเขาก็จะมีสารออกฤทธิ์อยู่เหมือนกัน เมื่อเราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะทำให้มันละเอียดนะครับโดยการตำเพื่อที่จะเอาสารที่อยู่ในตัวของใบออกมาได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีครับยิ่งละเอียดมากยิ่งดีครับผมใช้วิธีโบราณนะครับโดยการตำ ครับอันนี้ก็เป็นการตำแล้วก็ตำไปเรื่อยๆนะครับประมาณ 5-6 นาทีนะครับโดยประมาณนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำไม่ได้มากหรอกครับแต่ว่าสารก็จะมารวมมาอยู่ในนี้ อันนี้ละเอียดแล้วครับนี่ครับถ้าเราสังเกตได้ดีเขาจะมีน้ำอยู่ในนี้ครับเป็นน้ำที่เป็นสารสำหรับไล่แมลงและกำจัดแมลงครับอันนี้คือตัวยาที่เราใช้กำจัดแมลงได้ ตอนนี้เมื่อเราตำเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาใส่ไปในผ้านะครับเพื่อที่เราจะไว้หมัก เรามัดให้ไม่ต้องแน่นมากหรอกครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาแตกออกมาเราไม่ต้องมากรองเอากากออกอีกครั้งหนึ่ง ทำไว้ในแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใส่ไว้และเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่อีก3 ลิตรนะครับโดยที่ใช้สมุนไพร1 กิโลกรัมตอนนี้เราเตรียมน้ำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ไป3 ลิตรนะครับอันนี้โดยประมาณนะครับโดยประมาณ อันนี้1 ลิตรแล้วนะครับ อันนี้2 ลิตรนะครับ อันนี้3 ลิตร ครับ ก็จะอยู่ในการ หมักแบบนี้ครับแล้วเรากดลงให้อยู่ใต้น้ำ เพื่อที่เราจะเอาสารที่กำจัดแมลงเขาก็ออกมาให้เยอะที่สุด นะครับหมักไว้1 คืนเมื่อเราหมักแล้ว1 คืนนะครับมันจะมีน้ำที่เราได้หมักเอาน้ำตัวนั้นนะครับมาใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟเพื่อที่เราจะต้มให้เขาเกิดไอน้ำขึ้นมาเราจะใช้เป็นหม้อทรงกระบอกแบบนี้ครับแล้วก็เราทำเป็นกลวยรับ นะครับสำหรับรับหยดน้ำนะครับหยดน้ำจากความร้อนนะครับที่กลายเป็นไอน้ำแล้วก็หยดลงไปต้มให้ร้อนนะครับพอน้ำเขาเริ่มเดือด เอา กระทะหรือว่าหม้อหรืออะไรก็ได้นะครับใส่น้ำเพื่อที่จะเอาความเย็นมาไว้ข้างบนนะครับจะใช้น้ำที่มีความเย็นนะครับหล่อเลี้ยงเป็นน้ำธรรมดานะครับเมื่อความร้อนเขาขึ้นมากระทบกับก้นกระทะนะครับที่มีความเย็นอยู่ด้านบนเขาจะเกิดไอน้ำ พอเกิดไอน้ำเขาจะกลายเป็นหยดน้ำหยดน้ำที่ลงไปอยู่ในขวดแล้วเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย พืชผักชนิดที่ต้นใหญ่แล้วครับผมจะใช้ประมาณ 50 ซีซี เราจะเอาใส่นะครับเพื่อที่จะผสมกับน้ำนะครับ ใช้น้ำ ประมาณ 6 ลิตร 6 ลิตรนั่นหมายถึงว่าผมฉีดเข้มข้นนะครับเพื่อที่กำจัด แมลง นะครับจะพวกเพี้ยใช้ได้ดีมีเพี้ยแป้งเพี้ยไฟนะครับที่ว่าเป็นหลักๆที่เกษตรกรที่ประสบปัญหาอยู่ เราฉีดที่ใบพืชนะครับก็จะไปเกาะตามใบพืชเวลาพวกเพี้ยได้กลิ่นนะครับเขาก็จะหนีไปครับแต่ถ้าเราไปฉีดโดนตัวนะครับเขาจะตายนะครับ สารที่อยู่ในตัวของสมุนไพรไม่ทำลายมนุษย์ไม่ทำลายสัตว์แต่ว่าทำลายเฉพาะแมลงนะครับจะพวกเพี้ยจะพวกอะไรที่เป็นผิวอ่อน แต่ก่อนเนี่ยยังไม่รู้เลยครับเห็นอยู่ทั่วไปในไร่เนี่ยครับมีอยู่โดยที่เราเหยียบย่ำเขาอยู่ทุกวันเราทำงานก็เหยียบเขาอยู่ทุกวันก็พอดีได้คำแนะนำจากทางศูนย์ศึกษากับพัฒนาสายโดยเจ้าที่ขยายผลนะครับได้นำเอาความรู้ตัวนี้มาให้ผมก็เอามากำจัดแมลง สารเคมีเนี่ยมันก็อันตรายนะครับสำหรับเกษตรกรอันตรายการตกค้างของมันอ่ะมันบางทีเรามีลูกมีหลานนะครับมันก็ติดตัวไปพออยู่บ้านก็อันตรายทุกคนนะครับก็เลยว่าหยุดใช้มา แต่ถ้าเราใช้พวกนี้มันไม่มีอันตรายครับ